เครื่องนี้เครื่อง วัดเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับผมหรือเรียกชื่อเต็มก็คือ Oxygen Analyzer นะครับ หลักการใช้งานก็คือเปิดเครื่องที่ตรงนี้นะครับ เครื่องจะ reboot นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าที่ตัวหน้าจอนะครับ จะเห็นเลข 20.9 นั่นคือหมายความว่าในอากาศทั่วไปจะมีออกซิเจน 20.9% นะครับ และเราจะไปวัดที่ตัวเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับว่าณตอนนี้เครื่องสามารถ ทำออกซิเจนได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราก็จะใช้เครื่องนี้นะครับไปจ่อที่เครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ก็เปิดเครื่องผลิตออกซิเจนเรียบร้อยนะครับ ก็นำ สายนะครับมาจ่อที่ตัวนี้ได้เลย สังเกตว่าตัวเลขนะครับ วิ่งขึ้นแล้วนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องนั้นนะครับ สามารถทำได้นะครับ จะสังเกตว่านะครับจะมีอยู่2ขั้วนะครับที่ให้เราต่อสายซิลิโคนตัวนี้นะครับเข้าไป จะมีช่อง in กับช่อง out นะครับช่อง in ก็หมายความว่าช่องที่ออกซิเจนนะครับไหลผ่านเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็วนออกมาที่ช่อง out นะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานสำหรับ การใช้งานครั้งต่อไปนะครับ ให้ ลูกค้านะครับ นำไป calibrate ที่อากาศบริสุทธิ์ด้านนอกห้องก่อนนะครับ ที่เครื่องไม่สามารถตรวจวัดออกซิเจนได้ ตอนนี้อยู่ที่ 88.3 นะครับ เราจะออกไปที่นอกห้องนะครับแล้วก็ไปทำการ calibrate โดยการวางเครื่องไว้เฉยๆนะครับและให้อากาศนะครับ หมุนผ่านนะครับ จนกว่าตัวเลขนี้นะครับจะเป็น 20.9 ก็เริ่มการใช้งานครั้งต่อไปได้เลยครับ